All that's left is a window to my soul. Come and get it.
โอ้ย
มันอยู่ด้านล่างหรือมันอยู่บนห้องเอ้ยมันอยู่ในห้อง มันอยู่ตรงไหนในในห้องเหรอ
อ่า ตาย หมอตาย
ตายตายหมดตายหมดตายหมด ตาย เฮ้ย เฮ้ยยังมีเอได้นะ ผมเพื่อนด้วยด้วย เฮ้ยไอ้ไอ้เก็บของตัวนี้เก็บเก็บของ
อิ่มจะอิ่ม เฮ้ยได้ ดี ที เอ ว่ะ ได้ตู้ด้วยว่ะ
พี่เก็บของก่อนก็ได้
ไปพอไปว่ะ จุดนี้ก่อนนะ
อ่ะโอเคครับ
จุดเลย
All that's left is a window to my soul. Come and get it.